สวัสดีนะคะ วันนี้เรารีวิว Wrangler นะคะ ตัวนี้เป็น Wrangler ป้ายหนังหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่เรา ให้ลูกค้าดูเนี่ยเราจะพับด้านหลังให้ลูกค้าดูทุกตัวนะว่ามันเป็นป้ายหนังทุกตัวจริงๆพี่แล้วงานจะมีแต่ USA และเม็กซิโกเท่านั้นพี่จ๋าไซส์ดีงานสวยกระสอบเบอร์1เกรด 3A นะคะ Cowboy Pants ค่ะ หรือเรียกกันว่า Wrangler ยีนนะคะ นี่นะคะ พี่ๆคนไหนอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้นะคะ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลย หนูแปะลิงก์ไลฟ์สดไว้ให้พี่ดูนะคะ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลย หนูบอกเลยว่าไซส์ดีมาก พี่คือไซส์สวยมากพี่ เอวแบบ28 30 32 34นะคะ36มีแต่ไม่เยอะนะคะ38มี40 42นี่รู้สึกจะมีแค่ 2-3 ตัวนะพี่นะ ที่เหลือคือแบบ30 32 34นะคะ งานสภาพดีค่ะ ป้ายหนังทุกตัวค่ะคุณพี่ ป้ายหนังทุกตัวเลย งานสวยสภาพดีมากนะคะ มีMade in USA แล้วก็เม็กซิโก แล้วก็มีแคนาดานะพี่นะโหย งามทุกตัวพี่จริงๆ เบอร์1ค่ะ ตัวนี้เป็นกระสอบเบอร์1นะคะ คุณภาพเกรด 3A นะคะ คืองานสวยที่สุดนะพี่ แล้วเป็นงานแบบสไตล์วินเทจพี่ นะ ตามชื่อเลยว่าแบบวินเทจจริงๆนะคะคาวบอย Wrangler ทุกตัว ป้ายหนังทุกตัวพี่ บางตัวเนี่ยจะเป็นป้าย ที่เป็น เขียนว่า Wrangler อย่างเดียว อันนั้นเป็นรุ่นเก่าไปอีกนะ เป็น USA ทั้งนั้นเลยนะ กระดุมนี่เป็นบูสยาวนะคะ กระดุมนี่บูสยาวหลายตัวเลย งาน deadstock ป้ายห้อยค่ะ ป้ายหนังทุกตัวพี่ กระสอบ 80 ตัวค่ะ แต่พี่ขายได้ทุกตัวนะ แล้วงานพวกนี้คือหายากนะ คือส่วนใหญ่ที่เราเจอทั่วไปเนี่ยจะเป็นป้ายกระดาษค่อนข้างเยอะนะคะ งานป้ายหนังทั้งกระสอบแบบนี้แทบจะไม่เจอนะพี่ น้อยมากนะ หรือถ้าพี่เจอนะ กระสอบราคาแบบ 12,000 13,000 อัพแน่นอนนะคะ แต่งานของเรายังไม่ถึงหมื่นเลยคุณพี่ขา นะคะ แล้วดูงานนะคะ ดูงานกันไปพี่ ใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะคะ หนูแปะลิงก์ไลฟ์สดเอาไว้ให้พี่ดูเลยว่าเฮ้ยงานแบบหนูตัดกระสอบสดๆจริงๆแล้วโชว์กันสดๆจริงๆนะคะ ให้พี่ดูกันทุกตัวจริงๆ ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายในกระสอบเลยว่ามันเป็นป้ายหนังทั้งกระสอบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกระสอบลูกนี้หรือกระสอบลูกใหม่นะคะ งานรหัสนี้คือเหมือนกันทุกตัวพี่คุณภาพดีมากนะคะ งานสวยมาก สวยทุกตัวพี่จ๋า สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจกระสอบรหัสนี้แคปหน้าจอแล้วแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลย สวยๆแบบนี้บอกเลย หายากค่ะ หาที่ไหนไม่เจอมาหาที่นี่นะพี่นะ ดูพี่ดูแต่ละตัวนี่ตัวนี้รุ่นเก่านะ ตัวนี้รุ่นเก่านะ ผ้าติดขนอยู่เลยนะตัวเมื่อกี้ สุดค่ะสุด สวยมากเข้มมาก เข้มทุกตัวจริงๆ สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยพี่ งานสวยๆแบบนี้แคปหน้าจอทักแชทมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ